Kinkliang
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kinkliang นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายำจิ้งจังนะคะ จิ้งจังก็มันจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เขาพาไปดองนะคะ ใส่เกลือหรือใส่น้ำตาลประมาณนี้นะคะอันนี้เพื่อนให้มานะคะ แม่เขาทำ ทีนี้เราจะมายำนะคะ เราก็ใส่ พริกนะคะ พริกหั่นนะคะ ซอยไว้ แล้วก็หอมก็ซอยไว้นะคะ เป็นหอมแดง แล้วก็มี มะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงเบานะคะ เราก็ ปอกล้างให้สะอาด แล้วก็เราก็ขูดนะคะไว้ ถ้าเราไม่มีที่ขูดเราก็สับก็ได้นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ อ่ะ ทีนี้ ในในส่วนของ ส้มนะคะ จะใช้เป็นมะม่วงเบา มะนาว หรือว่า มะขามนะคะ ลูกมะขามที่ยังไม่แก่นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามายำนะคะ ส่วนน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะใส่สักนิดนึงนะคะ แต่เราจะชิมก่อนนะคะ พอเราปรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวใส่พริกนะคะ ใส่พริกใส่หอม ใส่ มะม่วง คลุกเคล้า คลุกเคล้ากันนะคะ อืม เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่มะม่วงให้เปรี้ยวอีก เดี๋ยวเราจะคนเขาให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำจิ้งจังนะคะ ก็รสชาติ เปรี้ยวๆ เค็มๆ นะคะ หวานๆนิดนึงนะคะ ก็หอมพริกด้วยนะคะ ก็เสร็จนะคะสำหรับยำจิ้งยำจิ้งจังนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวกันอร่อยๆค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ Kinkliang ด้วยจ้า สวัสดีจ้า Kinkliang จ้า